ขอบคุณมากเลยอะพ่อ
สวัสดีครับ
ฮะ
มื้อนี้มายางเลาะสวนเข้าเจ้า หมักไฟ ไปมาจ้าสวยสิ
แม่หนูอยากกินอ่ะ
หมักไฟครับหมักไฟ
พ่อหนูอยากกินอ่ะ
แล้วเบิ่งเข้าเจ้าเก็บมังคุด อยากกินเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวพ่อเก็บให้ อยู่สวนเก็บแล้วๆหาเลาะสวนพื้น
มาแล้วเหรอ
อืมเป็นพ่อน้องเกม
ระวังโยงนะโยงโดเยอะ
เป็นพ่อ
อะไร
คนเยอะ
ไม่เยอะมันแดดอยู่
ไม่เยอะ
ก็เขาไม่อยู่
อยากไปพ่อหนูไปส่งอ่ะ
หนูอยากให้พ่อหนูไปส่ง
ตาไปส่งไหน
ไปส่งแม่ไปส่งแม่มาอยู่
หนูอยากไปส่ง
ย่ามันมาทำไม
มันบดกอะมันบดก
ป้าหนูอยากไปส่ง
เอายังไงเงาะเอามากินเงาะเร็วมากินเงาะเร็ว
เอ๊ะ
มากินเงาะก่อนเร็ว
อันนี้มาเอาแกะให้กิน
นี่ เงาะ กินเงาะเร็ว
อย่าเริ่มถูกมาจุดนู่นแล้วเหมือนอื่นนะ ใส่กล่อง
เราก็ไม่เห็น
ถูกเป็นมัด โอ้ยใหม่มันยากค่ะคุณ เดี๋ยวจะใหม่มันก็น่ามาเสียค่ะ
อู้มันพ่นขึ้น มีเครื่องขึ้น
อีหยังมังคุดยังก็เป็นที่สั้นเจ๊
มันพูดก็คือบอกว่าแท้
มังคุดนะเป็นที่สั้นมังคุดมีผล
มังคุดก็เจ้าก็ ใกล้ที่หมดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ผู้นั้นไว้นั่นนี่ก็ว่าเอาคุณ
เอ๊ะ
ให้ต้อหน้าหันดำๆคุณน่ะ
ก็เดี๋ยวหลอกอยู่
เนี่ย
พอ ไปอีกทั้งสักขัว นั่นละง่าหันละ
มันพอมันทายใครหันเจ้า
เออนั่นละต้อหน้าไม่หันน่ะ
เจ้าว่ามันแน่นแต่กัน
โอ้ยมาทั้งขัวอีก
บ่ใส่หมวกเก็บมาสิหมุนมังคุด
เออนั่นละก็ซื้อไม่หันละ
นั่น
เห็นไปนั่นละตัวไม่นั่นละซื้อไม่เลยล่ะน่ะ นั่นละซื้อไม่เลยน่ะ
ว่าจะไปสังเกตได้จะมองมันหลุดนะ
มองแดงๆนั่นละ เออนั่นละ
นั่น
เว้ยนี่นี่น่ะ โอ้ยมองซื้อไปไม่เลยล่ะน่ะ
ตา
แท่งเข้าไปไหมดู เดี๋ยวไม่เข้าไปไหม
เออ นางก็เห็นทำ
นั่นละนั่นละ
หมดหรือยังแท่งใส่แท่งหัวอยู่
เออนั่นละมันไม่ปัดเห็นว่าน่ะ
โอ้โหหามเลย
เห็นไปไปที่ดิ
ไปกันแล้ว
โอ้
โอ้ตายตายตาย
ยุดตัวหนาตัวตา
ใกล้โพดมันอยู่ใกล้โพดไม่เห็น
ว่ากันกูเห็นอยู่นี่นวลนึงมันสิเห็นอีกว่าบาดที่นี่คือ
ใช่
อยู่ใกล้โพดอยู่ใกล้โพด
เมื่อหลายตาดีกว่าตาเดียวนั่นนั่นนั่นหน่วยหนึ่งหัน เห็นว่าใหญ่นี่หัน
ไหน
นั่นละตัวนาตรงไปไม่ตรงไปหันละ นั่นละ
โอ้มันนวลนี่มันเนี่ยกูเห็น
เออหน่วยหันละ
โมแมนไว้ไงคนนี้
แน่เกินบ่
เออ
ไหนเอาว่าอะไรทีเดียวใหญ่แล้วเอาเอาเอา
โยนปากเก็บไปแล้วนั่งแบบ
เอาเอาเอาบ่ถือละโอ้ย
ถือมาละเธอ
บ่ มันคุณหน่วยเดียวมันถอย เกือบครึ่งชั่วโมง
ใส่หน่วยหนึ่งบอกไงมันเอาแล้วมั้งนี่อยู่งานกันน่ะ บ่แม่นทั้งละเออ
ดูหน่อย
แมนเอาต้อยลงมาเบิ่ง ต้อยเออต้อยลงมาเบิ่งแมน
ใส่เคียงกัน
เอ้ยคิดไงอยู่อ่ะ อันนี้นะ
อันนั้น
ได้บ่ในสายตาเนี่ยไอ้
อันว่าได้อันนั้นน่ะ แมนร้อยเปอร์เซ็นต์
เงียนบ่
แมนอ่า
อืม
เออเออทำไม
แม่หนูถือเอง
ถือเองเหรอ
อ้าวไหนว่าจะไปหาพี่ปุ่น
อีกไม่ได้พ่อเอาลงดู
ตายได้ไหน
ต้นนี้เบิ่งแล้วบ่ท่า ท่า ต้นนี้เบิ่งแล้วบ่
นี่บ่ค่อยหลาย
ต้นนี้ไหน
ห่างๆเพราะมันเจ็บไปจนที่หมดแล้ว
คุณพ่อหนูถือเอง
ต้นพุ่นล่ะ
คุณพ่อหนูถือเอง
เออเดี๋ยวค่อยถือ
ต้น
หนูอยากถือเอง คุณพ่อหนูอยากถือเอง
เออเดี๋ยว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 
ขับตะเลงมานะ
โอ้
ไม่ได้คืนด้วยฮะ
บักเงาะเดี๋ยว
หน่วยงามอยู่แต่มันบ่ค่อยหลายสวนกระเจ้าก็บ่หลายคือกัน
ต้นเก็บแล้วเก็บให้เอาที่ บอย
เดี๋ยวเห็นอยู่หน่วยหนึ่งซึ่ง
จ่ายแล้วอันแต่มือเขาก็มาจ่ายแล้วสองมือ ง่ายค่าเป็ดอยู่ที่เนี่ย เดินใจเลยไอ้ว่าเก็บบักงอต้นเก็บแล้วเก็บให้เอาที่ตายแล้วคนจ่ายเงินไปเขาก็มาจ่ายบางสองมือนั่นสนอก ง่ายค่าเป็ดมาที่นี่สนอก นี่ว่าเธอจะคุย
นี่วันเรียนมีหน่วยหนึ่ง
ส่ง
นี่ตัวมันเหมือนหน่วยหัน
ใช่
นั่นเห็นว่าหัน
นั่นแหละเรียกว่าสิเอาอยู่แล้ว
หน่วยหนึ่งเห็น
ไม่มันยาว มึงถ่ายเอาคนมาหมดนี่ นี่มาถ่ายเอาคุณนะ
ใช่คนเลย
บ่ต้อง
เมื่อนึง
เธอถ่ายเอามึงคุยกับถ่ายยังมาถ่ายเอากู
โอ้ตกแต่หัว
เธอละเธอ ฮะเธอ
ตรงนี้ละ
เธอนู่นนึงมึงมา
เรื่องหันคุณนี่
บ่เห็นนั่น
โอ้ตกแต่หัวอีก หันวันแม่นจ้ะเลย เป็นว่าหัน
บ่เห็นเลย
หันแม่น
โอ้ยเขียวๆนั่นนะ
เออเขียวหันละ มันสายเลือดอยู่หันละคือได
เงินมาเลย
เออแม่นเอาลงมาเบิ่งรวดบ่แม่นก็
ลงบ่แม่กับทีมันบ่
เออถิ่มมันตัว เจ้าของสวนก็จะมาว่าดอก ซอยพลาดเนาะ เอออู้หน่วยหนึ่งหน่วยดำ หน่วยดำ
เดี๋ยวจะใช้ให้มาก็ได้คุณ
นั่นอีกหน่วยหนึ่งอีกอีกหน่วยหนึ่ง
เอาเอาเงินนี่แหละ
ส่งลายถึงหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง
เห็นเลยได้สามหน่วยอยู่ นี่หน่วยหนึ่งก็อยู่นี่ นี่หน่วยหนึ่งก็อยู่นี่
หน่วยหนึ่งต้องถึงหน่วย
ยากมันเขาพูดยาก
สี่มือได้เนี่ย สี่มือเขาเก็บยังไงทำนี่
สี่หมื่นผู้จักหมู
ที่
ที่สวนว่าสิเว้นสามมือว่าสั่นเออ
กันประมาณกันราคาคือปีไก่โมเก็บ อันนี้ ราคาหลักร้อยเว้ย
ราคาปิ่นมันดีเนาะ
ที่รักร้อยขึ้นร้อยขึ้นเว้ย โลก็ได้พันนะรักร้อยก็ได้สี่รักร้อยก็ได้
มามาสวนนี่สวนนี่เอาผู้เฒ่ามาเก็บ แต่แรงงานผู้เฒ่า
เออ
ตาก็บีหรอว่าผู้เฒ่าก็ได้
ใช่พอเยียน ใช่พอที่มา จะล่าบ่ใช่บ่
โลนเก็บได้ลูกโลน
ที่สวนอยู่สิบไร่ ปลูกกะละสิบไร่ปลูก
โอ้ตะละสุมาลี
หวานหวานเนี่ยเนี่ย
ใส่เชียง
ให้ไหนครับรถ
เห็นมันอยู่เรื่องมันไปไหนล่ะ
โอ้
นึกว่าพัฒนาการไกล
โอ้ ขับรถก็เปลี่ยนมาที่นี่ กดเอาส่วนส่วนไปหมดแต่ที่แล้วเอา
เก็บพอละบาทเนี่ย
เออ
ตอนนี้ละ เอ้ามึงพูดหน่วยนี่ไหม
ป้าสลาพวก ที่สวนเพิ่น
เอามึงพูดหน่วยนี่บ่ได้ มันว่าอะไรของคุณ
หันเงาะ เดี๋ยวคลิปหนาใครได้ตัดเงาะอ่านครับ โอ้ สละเพิ่น นี่จะสุมาลี่ มื้อนี้ก็ตัดไปแล้วจะเข่งสี่ห้าเข่ง ตัดสละแล้วเพิ่งมา เก็บเงาะต่ออีก พอดีมากพอดี มาว่าท่านเพิ่นเก็บสละ
ล่างลงไปข้างล่างนี่ไปทายเอาโยง
มันแห้งแล้วบ่
ของเสาซอยนี่เด้อจอ
เสาใส่
เท่านี้แหละ
เสาสละ
เออเสาสละ
อืม
แปลกเลยปะ
ไปหมดไปเดี๋ยว
ของเสาซอย
โอ้ยจะขี่ไปชองเอาหยังเนาะ
โอ้เขาก็จะไกลเมียหน่อยเขาซื้อ
ก็บ่บอกก็อย่าไก่ ใครจะไปรู้นะไม่รู้
มันขุดเก็บแล้วครับ ถ้ารอเบิ่งสละเพิ่นมาที เอ้ายังเหลืออยู่บ่
มีอยู่ ทำไงอยู่ มีลงเรือ โอ้ย
อู้ยุ่งหลาย โอ้ยจะสิบห้าที่ โอ้ มันจะสมใช่ไหม อืม พอดีหวาน
มีหยัง
เจ้าหลวงพ่อเพนตัวนู้นไทยบ่เนี่ย
โอ้ตัวสุดท้ายอยู่คุณ
อ๋อ
หาเนี่ย
ผู้ชายยังต้นไหน พอแล้วมาไปละ
บ่ มือมือขับเอารถมาเลยเหรอไม่ได้ฟ้องเอามาบ่
แล้วครับประเทศนี้
สวยดี
แล้ว
เดี๋ยวแยกกันแล้วอ้าว
ได้เกือบได้เกือบเต็มตะกร้า
ต้องด้วยนะเนาะ ต้องด้วยที่กินเนาะ
ในหกสิบบาท
เพิ่งเห็นได้จักโล
คุณแม่ราดน้ำพิเศษเนอะ
โอ้
สาเมียมันก็คือสาที่เสีย
ยังก็
ลองฝ่าลองห้องห้องอะไรก็มองห้อง
สิบแปดกิโล
แม่ว่าแม่
พักเข้าไปเลย
คือค่ายลูกค่ายเด้อ
เหลือสิบหก
เราเอาห้องรถแล้ว
กิโล
เอาดิ
ดูดู
เนี่ยพ่อต้องซื้อนี่ตัวเนี่ย
ว่าเดี๋ยวต้องว่าต้องตลาดไปหมดเลย
เนี่ยต้มกระดาษที่ถูกแล้วเนี่ย
พอดีร่างเดียวพอดีเลย